สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับ ผมจัดเป็นหัวข้อไปพี่น้องครับหัวข้อก็แยกเป็นสามตอนย่อย นะผมแบ่งปันไปแล้วเรื่องกฎนะแห่งเสรีภาพฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับ คริสเตียนพี่น้องครับเราดำเนินชีวิตโดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ก็มีกฎมีข้อระเบียบนะครับที่ต้องนะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันกฎข้อแรกพี่น้องครับที่ผมแบ่งปันไปก็คือ จงตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืนก็เล็งถึงการอ่านการศึกษานะพระคำพระเจ้าทุกวัน นะหรือภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวพี่น้องเองที่เติบโตขึ้นมีความรู้มากขึ้นมีความเข้าใจมากขึ้น และชีวิตก็นะเป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้านะกฎข้อที่สองนะครับก็คืออย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ ใช่พี่น้องครับเรามีปัญหานะทุกคนก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น แต่สำหรับปัญหาถ้าเรามองในเชิงบวกมองตามความคิดของพระเจ้านะครับปัญหาก็จะกลายเป็นอุปกรณ์ที่เสริมนะเสริมความเชื่อเสริมความหวังใจเสริมความรักให้กับเรา ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเรามีความทุกข์ร้อนนะครับพระคัมภีร์ก็หนุนใจเราว่าให้เรานะครับอธิษฐานกับพระเจ้านะฮะพี่น้องครับพระเจ้าเปิดรับคำอธิษฐานเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องอยู่ที่ว่าคริสเตียนทุกคนจะถ่อมใจลงที่จะอธิษฐานนะทูลขอความเมตตาทูลขอความช่วยเหลือทูลขอสิทธิปัญญาที่มาจากพระเจ้าหรือไม่ดังนั้นไม่ว่าพี่น้องทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆพี่น้องครับ วิงวอนต่อพระเจ้าพี่น้องครับดีที่สุดอย่าไปนั่งบ่นกับคนนั้นคนนี้ หรืออย่าไประบายความในใจกับมนุษย์ มนุษย์มีขีดจำกัดพี่น้องครับเขาช่วยเราได้โกได้ขอบเขตจำกัดแต่ถ้าเราระบายความในใจกับพระเจ้าอัศจรรย์เกิดขึ้นครับผมแบ่งปันเรื่องนางฮันนาไปแล้วใช่ไหมพี่น้องเมื่อเธอไประบายความในใจกับพระเจ้า ตอนแรกเธอระบายความในใจกับสามี ก็เจอสามีต่อว่ามาพี่น้องครับเพราะสังคมยุคนั้นถ้าผู้หญิงนะครับแต่งงานกับสามีแล้วไม่มีลูกให้นะครับ เข้าข่ายว่าเป็นผู้หญิงพระเจ้าสาปแช่ง นะสุดท้ายพี่น้องครับเธอติดตามสามีไปเมืองชิโลทุกครั้งที่สามีไป เธอไปเพื่อที่จะไปแสวงหาพระเจ้าไประบายความในใจพระเจ้าพี่น้องครับเป็นความทุกข์ร้อนของเธอที่เธอต้องระบายความในใจเรื่องนี้กับพระเจ้าและสุดท้ายพระเจ้าก็เมตตานางฮันนา เธอก็ได้ลูกชายชื่อว่าซามูเอล นั่นเป็นข้อคิดที่ดีนะครับ วันนี้พี่น้องครับมาดูหัวข้อสุดท้ายนะข้อย่อยสุดท้ายนะครับ อย่าดับพระวิญญาณ สั้นๆพี่น้องครับก็เป็นพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่เขียนชัดเจนเรื่องนี้ก็อยู่ในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเก้านะครับอย่าดับพระวิญญาณ เมื่อเราทุกคนนะเปิดใจออกต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์นะครับเข้ามาในชีวิต ยอมจำนนต่อพระเจ้า นะพี่น้องครับพระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้กับเราเพราะ ร่างกายเราในมิติฝ่ายวิญญาณถูกเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับใช่ครับเราดูเหมือนเหมือนเดิมนะครับแต่ในมิติฝ่ายวิญญาณเราถูกเปลี่ยนเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และพระเจ้าก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาสถิตกับเราตามพระสัญญาที่พระเยซูคริสต์นะได้ตรัสไว้กับสาวก และพระวิญญาณของพระเจ้าลงมาสถิตกับสาวกในกิจการบทที่สองถ้าพี่น้องกลับไปทบทวนนะครับการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นท่ามกลางเหล่าสาวกเวลานั้น ทุกคนก็ไปฮะพูดถึงมหากิจของพระเจ้าประกาศเป็นพยานในภาษาต่างๆพี่น้องครับไม่ใช่ภาษาแปลกๆนะครับภาษาต่างๆเช่นแต่ละคนออกมานะร้อยกว่าคนอีกคนนึงพูดภาษาอังกฤษอีกคนพูดภาษาจีนอีกคนนึงนะพูดภาษาเยอรมันในทำนองนี้นะครับยิวที่อยู่ทั่วใต้ฟ้าไปรวมตัวกันที่เยรูซาเล็มเขาได้ฟังคำพูดของนี้เขาเข้าใจครับดังนั้น วันนั้นไม่ได้เป็นการพูดภาษาแปลกพี่น้องต้องเคลียร์เรื่องนี้นะครับถ้าพูดภาษาแปลกๆยิวที่มาจากต่างชาติจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ทุกคนฟังรู้เรื่อง นะเขาสงสัยว่าทำไมคนเหล่านี้พูดภาษาเขาได้เพราะเป็นเรื่องการอัศจรรย์ของฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นคริสเตียนต้องมีประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดดังนั้นอย่าดับพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นอันขาดนะครับ ในพระธรรมตีตัสบทที่สามข้อที่ห้าดูด้วยกันพี่น้องครับ พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอดมิใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเอง แต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระเราให้มีใจบังเกิดใหม่และทรงสร้างเราขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เห็นไหมพี่น้อง ทรงสร้างขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยผมถูกสร้างขึ้นใหม่ พี่น้องครับเป็นมิติใหม่ฝ่ายวิญญาณเป็นธรรมชาติใหม่นะครับโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และพี่น้องมั่นใจได้พี่น้องครับว่าทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่น้องครับดังนั้นหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับอย่าดำเนินชีวิตด้วยความคิดเนื้อหนังตัวเอง ทุกวันนี้เรามีพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วย พี่น้องครับการดำเนินชีวิตนะครับเรียนรู้กับพระคำพระเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้พระเยซูคริสต์ทราบเรื่องนี้นะพระองค์เลยทรงทูลขอต่อพระบิดาให้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาสถิตกับเหล่าสาวกเพราะอะไรครับเพราะพระวิญญาณจะช่วยให้เหล่าสาวกสามารถที่จะตอบสนองนะต่อคำสอนของพระองค์และสามารถที่จะออกไปประกาศเป็นพยานนะมีสิทธิอำนาจมีฤทธิ์เดชในการอธิษฐานวางมือรักษาคนเจ็บป่วยนะขับผี เราต้องเลียนแบบองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับในเมื่อองค์พระเยซูคริสต์ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็ต้องประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์ออกไปประกาศเป็นพยานนะเป็นพยานเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์เจอคนเจ็บป่วยพระองค์ก็รักษาเขาให้หาย เจอคนที่ถูกผีเข้าพระองค์ก็ขับผีออกไป ถ้าพี่น้องจะเลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์ก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้ด้วย และต้องทำด้วยนะสิทธิอำนาจและโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่กำลังประกอบกิจอยู่ในชีวิตของเราทุกวันนะครับขอบคุณพระเจ้า พระบิดาและพระองค์ทรงช่วยรอดไม่ใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมนะของเราเองไม่เป็นนะครับ ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับพระเจ้าไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราที่จะได้รับความรอด แต่พระองค์เมตตาต่อเราทรงเลือกและทรงเรียกเรานะทรงประทับตาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และทรงแต่งตั้งเราทั้งหลายทุกคนพี่น้องครับและการแต่งตั้งนะครับที่เราจะเข้ามามีส่วนในพันธกิจของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นก็คืออะไรครับประกาศเป็นพยานนำคนอีกมากมายมาถึงความรอดพี่น้องครับเมื่อกี้มีเสียงรถผ่านไปนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับผมเองก็รับการแต่งตั้งรับการเลือกที่มาจากพระเจ้าไม่ได้ผมไม่ได้รับการแต่งตั้งจากมนุษย์นะครับ ใช่ครับตำแหน่งหน้าที่ในคริสตจักรอาจจะมีการแต่งตั้งผ่านมนุษย์แต่จริงๆแล้วพี่น้องครับ เป็นการทรงเลือกเป็นการแต่งตั้งที่มาจากพระเจ้า อย่างนี้ศิษยาภิบาลหรือผู้รับใช้แต่ละคนอาจจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันของประธานที่แตกต่างกันแต่ทุกคนโฟกัสไปที่งานรับใช้โฟกัสไปที่งานพันธกิจพระเยซูคริสต์นะโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ดีสุดพี่น้องครับ และเรื่องการบังเกิดใหม่คือมีใจบังเกิดใหม่นี่สำคัญมากสำหรับคริสเตียนพี่น้องครับจำได้ไหมครับตอนที่เปโตรเทศนาและมีคนกลับใจถึง สามพัน คนเขาแปลปราบใจพี่น้องครับในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปกับพระเยซูคริสต์และเมื่อเขารู้ความจริงนะเมื่อ นะเปโตรได้รับนะการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับ แล้วก็ประกาศเป็นพยานเรื่องมหากิจของพระเยซูคริสต์ ทุกคนแปลปราบใจมีคนกลับใจนะครับมียิวทั่วใต้ฟ้าวันนั้นนะกลับใจถึง สามพัน คน พี่น้องครับทุกคนก็มาหาที่เปโตรว่าแล้วเขาจะทำอย่างไรดี นะครับเปโตรก็หนุนใจให้ทุกคนกลับใจใหม่ และ รับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เหมือนกัน คริสเตียนทุกคนต้องกลับใจใหม่จริงๆนะครับการมาเป็นคริสเตียนแต่ไม่ได้กลับใจใหม่พี่น้องครับถือว่าโมฆะเลยนะพี่น้องต้องเป็นการกลับใจใหม่พระวิญญาณถึงจะสถิต และผลของพระวิญญาณก็จะเกิดขึ้นกับเรานะพระองค์จะสอนความจริงนะครับผ่านพระคำพระเจ้าเพราะพระเจ้าพระเจ้าเป็นความจริงคริสเตียนต้องอ่านความจริงต้องศึกษาความคิดของพระเจ้าเพื่อเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าดังนั้นวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับในเมื่อเรานะครับมีหน้าที่ที่สำคัญเราต้องมีความรู้ในการประกอบหน้าที่นี้ โดยเฉพาะยิ่งตำแหน่งปุโรหิตของเรานี่ก็เป็นเป็นมิติฝ่ายวิญญาณด้วยใช่ครับผมแต่งตัวแบบนี้พี่น้องครับแต่ในฝ่ายวิญญาณนั้น ผมกำลังทำหน้าที่ของปุโรหิตด้วย และพระคัมภีร์บอกแล้วครับริมฝีปากของปุโรหิตเป็นยามแห่งความรู้คริสเตียนทุกคนเป็นปุโรหิตหลวงพระเจ้าประจำวิหารหลังนี้ ในเมื่อร่างกายของพี่น้องเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องถูกแต่งตั้งเป็นปุโรหิตที่เข้าประจำการวิหาร คนทั่วไปจะมาแสวงหาความรู้จากปากของเรา เขาจะมาแสวงหาความรู้เรื่องข่าวประเสริฐจากเราเรื่องความรอดเรื่องชีวิตนิรันดร์จากเราดังนั้นคริสเตียนทุกคนนะครับพี่น้องต้องขอการเจิมนะครับที่หัวใจที่จะสะสมพระดำรัสของพระเจ้าและเจิมที่ปากด้วยที่จะกล่าวถ้อยคำพระเจ้าพี่น้องครับด้วยความเชื่อด้วยความกล้าด้วยความชัดเจนจริงก็ว่าจริงไม่ก็ไม่นะครับ ดังนั้นวันนี้อยากหนุนใจและ สรุปด้วยกันพี่น้องครับว่าเมื่อเราประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับก็จะเกี่ยวข้องกับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเห็นไหมพี่น้อง ผลทั้งหมดนะพี่น้องก็อยู่ในกาลาเทียบทที่ห้านะตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบสองและยี่สิบสามนะพี่น้องไปทบทวนดูนะครับ เช็คตัวเองว่าทุกวันนี้เนี่ย นะผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สำแดงนะครับออกจากชีวิตของเราหรือไม่ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประทานต่างๆก็อย่างที่บอกไว้ว่าของประทานมีความแตกต่างกันแน่นอนพี่น้องครับและแน่นอนว่าคริสเตียนทุกคนมีของประทานที่มาจากพระเจ้าอย่างน้อยหนึ่งอย่างนะครับพี่น้องต้องเช็คว่าพี่น้องมีของประทานอะไรบ้างนะครับที่พระเจ้าประทานให้แล้วนำของประทานเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์ร่วมกันพระบิดาว่านำมาเป็นประโยชน์ร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเนี่ยผมต้องการเป็นประโยชน์ร่วมกับทุกคริสตจักร ต้องการเป็นประโยชน์นะครับร่วมกับพี่น้องเพื่อนผู้รับใช้ทุกคนที่รับใช้พระเจ้าอยู่ในจังหวัดตรัง สิ่งที่ผมเป็นสิ่งที่ผมมีสิ่งที่ผมได้รับจากพระเจ้าผมต้องการนำมาเป็นประโยชน์ร่วมกันเพื่อขยายนะแผ่นดินของพระเจ้าในจังหวัดตรังนะครับและยังเกี่ยวข้องกับความรู้ในข้อพระคำอีกด้วยเมื่อเรามีพระพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพี่น้องครับพระองค์จะสอนเรานะเกี่ยวความจริงทั้งหมดพระองค์จะเปิดเผยกับเราพี่น้องถ้าไม่ดับพระวิญญาณผมเชื่อทุกคนมีความรู้ของพระเจ้าแน่นอนและความรู้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเองและเป็นประโยชน์ต่องานพันธกิจของพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยนะครับดังนั้นก็ขอหนุนใจพี่น้องครับเรามีเสรีภาพในฝ่ายวิญญาณก็จริงแต่เราต้องอยู่ในกฎในระเบียบของพระเจ้านะครับกฎที่หนึ่งที่แบ่งปันไปแล้วนะครับก็คืออะไรครับเราต้องอะไรครับ ตึกตรองนะพระวจนะของพระเจ้าอันนี้เรื่องใหญ่พี่น้องครับต้องอ่านเพียงทุกวันอ่านทุกคำอ่านทุกตอนนะบุคคลที่สนใจในพระวจนะจะพบของดีเมื่อพี่น้องตึกตรองนะครับ พระวจนะพระเจ้าหรือภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนพี่น้องก็จะรับของดีรับการเจิมที่มาจากพระเจ้าอยู่เสมอนะทุกวันและกฎข้อที่สองก็คือพี่น้องอย่าไปทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆพี่น้องครับเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเรามีฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าใช่ครับเรามีปัญหาก็มองปัญหาเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าที่เสริมสร้างพี่น้องเติบโตขึ้นเป็นคนงานที่ใช้การได้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและสุดท้ายก็คืออย่าดับพระวิญญาณของพระเจ้าอาเมนพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าพรครับสวัสดีครับ